ครับสวัสดีครับสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนพบกับคุณครูนุอีกแล้วนะครับในรายวิชาพละศึกษาสำหรับในสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเพลงหรือเรียกกันว่าการเต้นแอโรบิกนั่นเองนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เป็นท่าที่5นะครับก็คือท่าคิกนะครับหรือว่าเตะนั่นเองจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มปฏิบัติพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอบอุ่นร่างกายกันเลยนะครับ พร้อมกันครับ1 2 3 4 5 6 7 8ด้านหน้าครับ1 2 3 4 5 6 7 8ด้านซ้ายครับ1 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเริ่มจากนะครับยืนนะครับ เท้าสองข้างเนี่ยยืนชิดกันนะครับจะไม่ยืนกลางแบบท่าก่อนนะครับคือเท้าเสมอไหล่ยืนชิดกันอย่างนี้มือเท้าสเอวนะครับการปฏิบัติท่าที่5ก็คือท่าคิกหรือว่าเตะนั่นเองนะครับเราจะเริ่มปฏิบัติจากเท้าซ้ายก่อนก็คือเตะ เท้าไปด้านหน้าในลักษณะนี้ครับเท้าซ้ายไปด้านหน้า เท้าขวาลงน้ำหนักนะครับย่อเข่าลงนิดนึงนะครับแล้วก็กลับเข้ามา ปึ๊บนะครับ เตะไป นะครับ เข้ามา นี่นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราจะใส่แขนด้วยนะครับนะใส่แขนด้วย นะเริ่มจากเท้าซ้ายก่อนเหมือนเดิม นะครับแขนแรกนะครับจะเป็นในลักษณะนี้ นะครับมือสองข้างมาเดี๋ยวปฏิบัติไปพร้อมกันนะครับเริ่มจากเท้าซ้ายก่อน 1 2 3 และ4นะครับปฏิบัติให้ดู4รอบก่อนต่อไปจะเปลี่ยนแขนครับ 1 2 3 4นะครับต่อไปกางแขนสุดแขนครับ 1 2 3 4นะครับเดี๋ยวเราไปปฏิบัติพร้อมกับเพลงกันเลยนะครับ
ขณะนี้คุณกำลังฟังอาณาจักรเรดิโอ
1 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนครับ 1 2 3 4 5 6 7 8กางแขน 1 2 3 4 5 6 7 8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  ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆหลังจากที่เราได้ฝึกปฏิบัติกันไปในท่าที่ 5สำหรับการเต้นแอโรบิกสามารถปฏิบัติกันได้ไหมเอ่ยนักเรียนอย่าลืมฝึกฝนนะครับและปฏิบัติสามารถที่จะนำไปใช้เพื่อเป็นการออกกำลังกายได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ